คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมหนุ่มรุ่นน้องถึงชอบจีบสาวรุ่นพี่ โดยเฉพาะสาวรุ่นพี่ที่อายุ สี่สิบ up เนี่ยทำไมถึงฮอตทำไมถึงมีเด็กๆมาจีบเยอะ วันนี้ผมจะให้คำตอบไว้ สาม ข้อนะครับ อย่างแรกก็คือ หนึ่ง เพราะคุณมีบุคลิกของความเป็น caretaker คือเป็นผู้ดูแลครับ สาวๆในวัยนี้นะครับจะ take care คนอื่นเป็น จะมีเสน่ห์มากๆเลยเวลาที่คุณดูแลคนอื่นเป็นเนี่ยอย่างเช่นนะคุณทำอาหารไปให้เขาหรือว่าเวลาเห็นเขากินอะไรอยู่ก็เอาน้ำไปให้เขากิน มันเป็นบุคลิกของเหมือนความเป็นแม่ บุคลิกของความดูแล จะทำให้หนุ่มๆอ่ะหลงใหลในเสน่ห์นี้ครับเพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแม่ มันให้ความรู้สึกเหมือนสมัยเด็ก ๆ ที่มีแม่ดูแล ข้อที่สองนะครับคือเรื่องของความมั่นใจในตัวเองครับสาวๆวัย สี่สิบ plus เนี่ยรุ่นใหญ่แล้วนะครับแน่นอนความมั่นใจนี่เป็นเรื่อง basic มากๆนะครับทุกคนผ่านโลกผ่านการงานผ่านการทำงานมาเยอะนะฮะทุกคนจะมีความเชื่อมั่นในตนพูดง่ายๆพอคุณเชื่อมั่นและคุณมั่นใจในตัวเองปุ๊บเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างสูงเลยนะครับคือผู้ชายแพ้ทางผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามันให้ความรู้สึก secure นะผู้หญิงคนนี้มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองมีบุคลิกความเป็นผู้นำนะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชายหลายคนหลงใหลและเข้ามาหลงเสน่ห์คุณได้ครับส่วนข้อสามนะครับก็คือความมั่นคงทางการงานและการเงินครับคือผู้ชายวัยที่เด็กกว่าเนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงของการสร้างตัวตนนึกออกไหมสร้างตัวทำงานหาเงิน อาจจะยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครพอเขามาเจอคุณเนี่ยที่มีความมั่นคงทางการงานการเงินอยู่แล้วเนี่ยเขารู้สึกอุ่นใจครับแต่ข้อนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะว่าคุณอย่าไปเปย์เขาอย่าเป็นฝ่าย support การเงินเขาไม่งั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ความสามารถในการเป็นผู้ชายนะเพราะฉะนั้นคุณต้องให้เขาเนี่ยทำงานหาเงินและอยู่ในตำแหน่งของผู้จัดให้หาให้เป็น provider ให้กับคุณได้เนี่ยเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เขาเนี่ยอุ่นใจได้ว่าโอเค อยู่ใกล้รุ่นพี่คนนี้แล้วเรารู้สึกอุ่นใจนะไม่ต้องแบบดูแลอย่างละเอียดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายเขาสามารถที่จะทำงานมีอิสระและเป็นตัวของตัวเองได้นะครับนี่คือ สาม ข้อที่เป็นเสน่ห์มหาเสน่ห์ของสาววัย สี่สิบ plus เลย แล้วถ้าใครอยากลงลึกก็มาเจอกันในคอร์ส Love Attraction นะครับรักครั้งใหม่วัย สี่สิบ plus คอร์สนี้ผมสอนอย่างละเอียดเลยถึงวิธีการใช้เสน่ห์บริหารเสน่ห์แบบ high class แบบแพงและดึงดูดเฉพาะผู้ชาย high class ผู้ชายรวยๆเท่านั้นนะครับไปเจอกันในคอร์สนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ